โอกาสมาถึงทุกๆท่านแล้วนะครับ ใครที่กำลังวางแผนมองหาเช่าสวนลำไยสักแปลงหนึ่งเอาไว้ต่อยอดธุรกิจของท่าน วันนี้มีสวนลำไยแปลงที่สวย พร้อมระบบสาธารณูปโภคแบบครบครัน ล้อมรอบไปด้วยลำธารพร้อมบ่อน้ำขนาดใหญ่ภายในแปลง ไฟฟ้า3เฟส ด้านหน้าติดกับถนนลาดยาง บนเนื้อที่ 50 ไร่ พร้อมต้นลำไยมากกว่า 500 ต้น และพิกัดสวนแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พามาชมสวนลำไยแปลงที่สวยให้เช่านะครับ และพิกัดของสวนแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีครับ เนื้อที่โดยรวมของสวนนี้ เนื้อที่ 50 ไร่ และต้นลำไยมากกว่า 500 ต้น สวนลำไยแปลงนี้เป็นทำเลที่สวยมากๆเลยนะครับ ด้านหน้านี่ติดกับถนนลาดยาง พร้อมการเดินทางที่แสนสะดวกสบายนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาจากเทศบาลหนองตะคง ให้เดินทางด้วยถนนหมายเลข 3193 เลี้ยวซ้ายเข้ามา บนถนน 3405 ระยะทางเพียงแค่ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตำแหน่งสวนถือว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพสูงมากๆเลยนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกห่างจากปั๊มปตท.เพียงแค่ 5.3 กิโลเมตร ล้อมรอบไปด้วยโรงรับซื้อผลไม้ขนาดใหญ่ ห่างจากด่านถาวรบ้านแหลมเพียง 7.3 กิโลเมตร เดินทางเข้าอำเภอโป่งน้ำร้อนเพียง 30 กิโลเมตร และที่นี่ก็มีแหล่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะครับ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตำแหน่งสวนยังล้อมรอบไปด้วยทางสาธารณประโยชน์ และลำธารสาธารณประโยชน์ พร้อมบ่อน้ำขนาดใหญ่ภายในสวน ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำขาดเลยนะครับ ตำแหน่งที่ดินยังอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ ภายในสวนยังวางระบบสปริงเกอร์ไว้ทั่วสวน บ้านพักคนงาน และระบบสาธารณูปโภคแบบครบครันเลยนะครับ โอกาสต่อยอดขยายธุรกิจของท่านมาถึงแล้วนะครับ ใครที่กำลังวางแผนมองหาเช่าสวนลำไย พร้อมการเดินทางที่แสนสะดวกสบาย และระบบสาธารณูปโภคแบบครบครัน บนเนื้อที่ 50 ไร่ พร้อมต้นลำไยมากกว่า 500 ต้น ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนของท่านแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่าน พร้อมสแกน QR Code ขอรายละเอียดเพิ่มเติม